สวัสดีค่ะทุกๆคนคุยสบายได้ความรู้ดูช่องทนายแทมมี่นะคะ ดิฉัน Tammy Sumontha เป็นทนายความทางด้านกฎหมาย Immigration ในประเทศสหรัฐอเมริกา อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ คุณจะได้รับข่าวสาร และจะไม่ตกข่าวสารเกี่ยวกับอัปเดตทางด้านกฎหมาย Immigration ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะคะ เนื่องจากทาง USCIS นั้นได้ออกมาประกาศว่าจะมีการเลื่อนนัดสัมภาษณ์สำหรับหลายๆคนที่ได้รับการนัดสัมภาษณ์แล้วค่ะ เรามาฟังรายละเอียดด้วยกันค่ะ จากเหตุการณ์โอไมครอนที่ระบาดทั่วโลกมาตั้งแต่ตอนสิ้นปี 2021 นะคะ และยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ในเดือนมกราคมของปี 2022 ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง และตัวเลขผู้ติดเชื้อในประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ดังนั้นทาง USCIS จึงได้มีการออกประกาศในวันที่ 12 มกราคม ปี 2022 ที่ผ่านมานี้ โดยในประกาศนี้ทาง USCIS ได้บอกว่าอาจจะมีการเลื่อนนัดสัมภาษณ์สำหรับหลายๆคนที่ได้รับนัดสัมภาษณ์ไปแล้ว ซึ่งการเลื่อนนัดสัมภาษณ์นี้นะคะ จะเป็นไปแล้วแต่ศูนย์ USCIS ในท้องถิ่นแต่ละศูนย์นั้น ดังนั้นแต่ละศูนย์จะมีอำนาจพิจารณาของตนเองว่าจะมีการเลื่อนนัดสัมภาษณ์หรือไม่ และการเลื่อนนัดสัมภาษณ์นี้นะคะ จะเป็นการเลื่อนนัดสัมภาษณ์ในทุกๆประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนนัดสัมภาษณ์ใบเขียว หรือการเลื่อนนัดสัมภาษณ์สอบ Citizen หรือแม้แต่การเลื่อนนัดที่จะมาสาบานตนหลังจากที่ได้มีการสอบ Citizen ผ่านแล้วก็ตาม ข่าวนี้นะคะนับว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักสำหรับหลายๆคนที่รอคอยว่าจะมาสัมภาษณ์ รอคอยวันที่จะไปสัมภาษณ์ แล้วก็ได้รับการแจ้งว่าถูกเลื่อนสัมภาษณ์นี้ ถ้าคุณสงสัยว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลื่อนสัมภาษณ์หรือเปล่า แนะนำให้โทรเข้าไปสอบถามกับทาง USCIS นะคะ ที่หมายเลข 1-800 ของเขา หรือถ้าหากว่าคุณมี Account ออนไลน์กับทาง USCIS ก็ขอแนะนำให้คุณล็อกอินเข้าไปใน Account ของคุณ และตรวจสอบว่าคุณได้รับจดหมายแจ้งหรืออีเมลใน Inbox ของคุณหรือไม่ว่ามีการเลื่อนนัดสัมภาษณ์ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้ามีการเลื่อนนัดสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะกระทันหัน คุณอาจจะไม่ได้รับจดหมายที่เป็นกระดาษมาที่บ้านได้ทันนะคะ ดังนั้นการที่มี Account ออนไลน์ก็นับว่าเป็นสิ่งที่สะดวก และสามารถได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตใดๆ สถานะใดๆ ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ ในการเลื่อนนัดสัมภาษณ์ครั้งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรัฐใด หรืออยู่ที่ศูนย์ USCIS ศูนย์ใด ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ควรตรวจสอบสถานะเคสของคุณอย่างสม่ำเสมอในช่วงระยะนี้นะคะ ว่าการนัดสัมภาษณ์ของคุณนั้นถูกเลื่อนสัมภาษณ์หรือไม่ ในข่าวนี้นะคะก็ขอแสดงความเห็นใจกับหลายๆคนที่ถูกเลื่อนนัดสัมภาษณ์สำหรับคนที่ไม่ได้ถูกเลื่อนนัดสัมภาษณ์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและสำหรับสถานการณ์โอไมครอนที่กำลังระบาดทั่วไปณขณะนี้นะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและดูแลตัวเองด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่อง IG และช่อง Twitter ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ